กลายเป็นวิวาทะระหว่างนายทักษิณชินวัตรกับพิธาลิมเจริญรัตไปแล้วหลังจากที่นายทักษิณได้กล่าวบนเวทีปาสายว่าเอ๊ะพี่น้องเบอร์หนึ่งใช่ไหมคู่แข่งป้ายหาเสียงเขาก็ต้องพิมพ์รูปคู่ทั้งพิธาและเทงนี่พิธาอุตษาบินกลับมาจากอเมริกาเพราะกลัวแพ้โดยล่าสุดนายพิธาลิมเจริญรัตได้ออกมาตอบโต้โดยกล่าวว่าเคยแพ้ก็ชนะ ที่เคยชนะก็กลับมาแพ้นี่คือความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเรื่องแพ้แพ้เยอะมาแล้วแต่การเลือกตั้งครั้งสุดท้าย ผมก็ชนะเราเห็นโปล่ดอนไครับแล้วก็เห็นเมื่อวานมีปาดใส่ว่าเป็นโผเดียนเออเรื่องอะไรนะครับออปร่องโปดอนตัดเออ,อ,อเห็นคร่าวๆเขาก็เห็นว่ามีเรื่องว่าตกลงแล้วเป็นอาจารย์หรือเป็นมหาวิทยาลัยธรรมแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้สนใจในเรื่องของผลประกโพของโปนั้นมากเท่าไหร่เท่ากับ ที่มีตัวเลขในโพลบอกว่าอีก50%ของชาวอุดรยังไม่ได้ตัดสินใจยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครเพราะฉะนั้นก็คิดว่าจะใช้เวลาจากวันนี้ถึงวันที่24พฤศจิกายนในการที่จะซื้อใจพี่น้องชาวอุดรให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าอีก50%ของพี่น้องชาวอุดรยังไมไ่ตัดสินใจก็ขอเสนอคุณคณิศรครับหมายเลขหนึ่งจากพรรคประชาชนแล้วก็มีนโยบายหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเรื่องรอปรสตก้าวหน้า ไม่ว่าเรื่องลถเมร์ยไฟฟ้าภายในพื้นที่แล้วก็การตั้งกอง,กองเศรษฐกิจของอบจเองนะครับในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ในอำนาจของอบจงบ 1, 000, อบจ1,200ล้านนะครับแล้วก็มีการคิดงบออกมาใหม่้เป็นรูปธรรมว่าจะทํายังไงในการแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสาธารณาสุขก็ดีเรื่องของขนส่งก็ดีเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็ดีเรามีแผนง,งานเรียบร้อยก็จะใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างน้อยก็ 15 16 17นี้ในการสื่อสารนโยบายของว่าที่อปจคนต่อไปคุณคณิศสอนหมายเลขหนึ่งครับก็เชิญเชวนทุกท่านมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับวันที่24พฤศจิกายนครับ8โมงเช้าถึง5โมงเย็น ถ้าวางแผนกันล่วงหน้าก็จะได้ไม่รบกวนการธมาค้าขายของพี่น <ven> ้องประชาชนมากเป็นไปแลวก็หวังว่าจะไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆครับคุกทาครับหลังตามผู้อาวุโวอาวุโสท่าก็เก่งแล้าทำผ้ามืทาได้ดูบ้างครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเป็น สาระอะไรมากนะครับก็จะพยายามเน้นที่เอาผลประโยชน์ของประชาชนชาวอุดรเป็นที่ตั้งนะครับว่ามีปัญหาอย่างไรแล้วก็จะมีการแก้ไขอย่างไรส่วนถ้าเป็นเรื่องที่อย่างเช่นบอกว่าอ,อ๋อต้องบินกลับมาจากอเมริกาเพราะว่ากลัวแพ้เนี่ยก็อย่างที่เรียนไปว่านักการเมืองนักเลือกตั้งไม่มีกลัวแพ้หรอกครับเพราะว่าแพ้มาเยอะแล้วแต่แพ้มาก็เยอะชนะมาก็แย่นะครับอย่างอุดรเขตหนึ่งเนี่ยคุณเชนนะครับก็ ปี62แพ้คุณป๊อปนะครับแต่ปี66ก็กลับมาชนะคุณป๊อปที่เป็นคู่แข่งณนปัจจุบันนี้แล้วอบจนี่ก็อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่ต่างจากตอนที่เป็นเลือกตั้งปี66ที่เป็นเลือกตั้งระดับชาติมีเลือกตั้งข้ามเขตมีเลือกตั้งลุกหน้ามีเลือกตั้งจากต่างประเทศซึ่งอุดอรนี่สาคัญมากเพราะว่า พี่น้องอุดอรเนี่ยอยู่ทํางานอยู่ต่างประเทศกันเยอะเป็นแรงงานไปไป,ไปปากการทินทีที่ต่างประเทศเยอะเพราะฉะนั้นเลือกตั้งอบจนี่ก็อาจจะทําให้ปัจจัยต่างกันไเพราะฉะนั้นแพ้ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาสําหรับการทํางานแบบพักประชาชนมีแต่มีแต่ชนะกับพัฒนาไม่มีแพ้เพราะเรามองเกมในระยะยาวปี -62 ได้มาแสนสนะครับอบจปี63ได้มาแสนแปด ปี66ได้มา2องแสแสดงว่าเมื่อเราแข่งกับตัวเราเองเนี่ยไม่ว่าจะชื่อพรรคอะไรไม่ว่าจะเป็นผู้นําคนอะไรคนไหนเนี่ย<ม>ก็จะได้เห็นว่ามันมีคะแนนที่เติบโตจากแสนสี่เป็นแสนแปดเป็นสองแสนคราวนี้เนี่ยก็หวังว่าถ้าพี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ถึงแม้ว่าผลเลือกตั้งจะชน,นะหรือแพ้ก็ตามแต่อย่างที่บอกครับกัแบบคุณป๊อปสราบุตรเคยมาทั้งแพ้แล้วก็เคยได้ชน,นะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นนักการเมือง ไอ้น,นักเลือกตั้งไม่มีกลัวแพ้หรอกครับเพราะว่ามันแพ้ก็กลับมาชนะได้ชนะก็กลับมาแพ้ได้อย่างที่บอกมีแต่ประเด็นการเท่านั้นแหละครับที่กลัวแพ้เลือกตั้งเข้าถึงได้ไม่ลงเลือกตั้งแล้วก็ใช้วิธีรัฐประหารเท่านั้นในส่วนที่อดีตนายกสทธินพูดถึงเรื่องการที่สมัยพิธา,าเป็นแกนนำของพรรคสีคันราะว่าเสนอเสนอเรื่องกฎหมายนะครับเยอะแยะอะไรมากมามรวมทั้งามาตานสองที่คุณสุทธิน,นเคยเตือนไว้แล้ว ผมผมไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันก็มีนโยบายหลากหลายทุกสื่อมวลชนที่อยู่ที่นี่ก็เป็นพยาได้นะครับไม่ว่าจะช่องไหนหรือเป็นปากหัวไหนว่าเวลามีการดีเบตกันนะครับพิธีกรก็จะถามเรื่องนี้นะครับว่าคิดยังไงกับหนึสองก็ให้พี่น้องประชาชนถามให้ถามกลับว่าให้พี่น้องประชาชนกลับไปดูนะครับว่า แต่ละพักพูดอะไรเรื่องอะไรไปบ้างแต่ก็อย่างที่เรียนจนถึงทุกวันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะถูกยุบพักอะไรไปแล้วว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะยกเลิกหรือว่าทําให้สิ่งที่อาจจะหลายคนเข้าใจผิดเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเราต้องการที่จะ สร้างปฏิรูปประเทศในการที่รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ให้คงคู่อยู่กับประเทศไทยเพราะฉะนั้นที่พยายามจะสาดโครนมาไม่ว่าจะเป็นโดยใครก็ตามก็ไม่ได้เป็นความจริงเป็นอย่างไรจนถึงทุกวันนี้นะค,ะครับโค้งสุดท้ายแล้วนี่ครับมีความมั่นใจไหมครับมั่นใจครับมาเยือน,นถิ่นเสื้อแดงเลยครับอ๋อต้องเรียกว่าถิ่นเสื้อแดงไม่ได้ครับต้องเรียกว่าถิ่นของประชาธิปไตยนะครับเพราะว่าปี6กคนผลเลือกตั้งของการเลือกตั้งเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยได้3 0 0 0 0นกว่าผมได้ส0งแ0,000นกว่า พักของคุณหญิงหน่อยไทยสร้างไทยได้แสนกว่าเพราะฉันจะเห็นได้ว่าเป็นพักของประชาธิปไตยอันนี้ใช่แน่นอนแล้วก็มีความหลากหลายแค่3มพักนี้รวมกันนี่คือ80กว่าเปอร์เซ็นต์ของพี่น้องชาวอุดรอ,อันนี้พูดได้แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแบบมีเฉดสีเดียวรวมถึงประชาธิปไตยที่จับมือกับพักทหารเนี่ยอันนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะถูกต้องแล้วก็น่าจะไม่ตรงกับเจตนารมณ์กับการลงคะแนนของพี่น้องชาวอุดรสักเท่าไหร่นะนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเอาพักของ พรรคที่ได้อันที่2องก้าวไกลอันที่3าไทยสร้างไทยรวมกันเนี่ยได้ได้พอๆกับเพื่อไทยหรือเพอเก็ได้เยอะกว่านิดหน่อยเพราะฉะนั้นเมืองหลวงของประชาธิปไตยใช่แน่น,นอนนะครับแต่ถ้าจะบอกว่าเป็นของพรรคใดพรรคหนึ่งอันนี้ผมผมว่าไม่ถูกต้องตามตัวเลขที่ออกมาไม่ได้สะท้อนเจตจำนงที่แท้จริง ของประชาชนคนที่มีสิทธิ์ใช้เสียงของชาวอุดรนะครับพี่ตมคะพี่ตมคะอุดรธานีนี่เป็นจังหวัดที่พี่เตมมาบ่อยครับปีนี้ปีนี้ก็สี่ครั้งแล้วครับแล้วมีอะไรที่แบบว่าประทับใจถึงทําให้เดินทางมาอุดรบ่อยเหลือเกินจะให้เอาตอบตรงๆเลยใช่ไหมอาหารชอบชอบกินข้าวที่นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะไปกินมาดามไปกินมาดามปาเต้ครังตอนเช้า